สวัสดีครับมาพบกับผมโค้ชเตี้ยระดับตำนานครับวันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกถือว่า เป็นคู่เอกของ วันอาทิตย์เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีม ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วนะครับก่อนที่จะรับชมคลิปชมการวิเคราะห์ชมไม้ตายทีเด็ดนะครับช่วยกันครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้โค้ชเตี้ยกับทีมงานด้วยนะครับผม ถือว่าเป็นคู่เอกของค่ำคืนนี้เลยนะครับและเป็นคู่เอกของ การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลนัดแรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างสเปอร์พบกับแมนซิตี้นะครับ ซึ่งคู่นี้จะทำการเตะเวลา 22:30 น.หรือเวลา 4 ทุ่มครึ่งของเวลาบ้านเรานะครับซึ่งคู่นี้ครับจะทำการถ่ายทอดสดที่ช่อง True Sport Premier Football นะครับโอ้โห ถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ เราลองมาดูผลงานนัดล่าสุดของทั้ง2ทีมนะครับ ทีมสเปอร์นะครับหรือว่าไก่เดียทองนะครับแมตช์ล่าสุดครับเพิ่งอุ่นเครื่องเอาชนะทีมอาร์เซนอล1-0 แล้วก็เสมอเชลซี 2-2 ในแมตช์อุ่นเครื่องนะครับ ส่วนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแมตช์ล่าสุดนะครับ เล่นฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับแพ้เลสเตอร์ซิตี้0-1 แล้วก็แมตช์อุ่นเครื่องเอาชนะ แบล็กพูล4-1 นะครับโอ้โหซึ่งถือว่าสเปอร์ครับก็มากับทีมที่อันฟอร์มอันยอดเยี่ยมแต่แมนซิตี้ก็ยังรอการปรับทัพจูนทัพนะครับเนื่องจากนักเตะส่วนใหญ่ยังจะไม่สู่ทีมนะครับเพราะว่าเป็นการพักร้อนในการเตะยูโรและโคปาอเมริกาบ้างนะครับ เราลองมาดูสภาพความพร้อมของทีมสเปอร์ครับถือว่า แมตช์นี้ครับสเปอร์ครับ นำทีมโดยกุนซือใหม่คือนูโน่ซานโตครับอดีตเทรนเนอร์ของวูฟแฮมตันนะครับ ซึ่งขณะนี้ถือว่าได้เสริมทัพมาเป็นพอสมควรครับอย่างเช่นคริสเตียนโรเมโรครับกองหลังชาวอาร์เจนตินาจากอาตาลันตาและ ไรอันกิลนะครับดาวเตะเลือดกระทิงที่ย้ายมาจากเซบีย่าถือว่าเป็น2นักเตะตัวใหม่ของทีมสเปอร์ครับ อย่างไรก็ตามครับถือว่าสเปอร์ครับแข้งใหม่2คนนี้อาจจะต้องถือว่ามองเพื่อนให้เป็นกำลังใจเนื่องจากต้อง มาปรับสภาพกับทีมครับเนื่องจากสภาพร่างกายยังไม่ฟิตพอและไม่ผ่านความฟิตนะครับ รวมถึงแฮร์รี่เคนครับกัปตันทีมครับที่เพิ่งกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมกับทีมและต้องรอเช็คสภาพความฟิตอีกครั้งว่าเคนจะลงสู่สนามได้หรือไม่นะครับ ทำให้สเปอร์ครับต้อง ฝากความหวังไว้กับพวกนักเตะอย่างเช่นเอริกไดเออร์นะครับปีแอร์เอริกฮอยเบิร์กแล้วก็เอลิไดอีแล้วก็ซองฮึงมินที่จะลงสู่สนามนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่านะครับถือว่าแมนซิตี้ครับการออกสตาร์ทด้วยสภาพความพร้อมของทีมไม่เท่าไหร่ครับคือ2มิดฟิลด์อย่าง ฟิลโฟเดนและเควินวอยยังมีอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับขณะเดียวกันครับนักเตะคนอื่นๆที่เพิ่งกลับมาซ้อมเช่นพวก กาเบรียลเจซุสจอห์นสโตน ลาป็อกซ์ คายวอลเกอร์ไลม์สเตอร์ลิงกุนซือวันนี้เป๊ปยังจะต้องรอเช็คสภาพความพร้อมเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากฟุตบอลยูโรและฟุตบอลโอลิมปิกบางคนก็มาจากโคปาอเมริกานะครับคือขุมกำลังพวกรูเบนดีอาสอิคายกุนการยามันเลสและก็แจ็คกิลิตน่าจะลงสู่สนามอย่างแน่นอนนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาสำหรับ ทีมแมนซิตี้ครับถือว่าต้องเป็นการผสมผสานเนื่องจากช่วงต้นซีซั่นเนี่ยนักเตะบางคนเพิ่งกลับมานะครับ เรามาดูสภาพความพร้อมของ 11 ตัวผู้เล่นที่จะลงสู่สนามของสเปอร์คาดว่าที่จะลงนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นกัปตันทีมฮูโก้ยอริสนะครับจาเฟตทานมันอเกนนะครับดาวิสันชานเซช อริชไดเออร์นะครับเซจิโอเรกิลอนนะครับ โจวานนี่ลอเรนโซนะครับปีแอร์เอริกไฮเบิร์กนะครับลูคัสมูล่าเดลี่อาลีนะครับสตีเวนเบิร์กไวแล้วก็กองหน้าตัวความหวังครับซองฮึงมินนะครับ ส่วนสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับประตูอย่างแน่นอนครับมือหนึ่งมาแน่นอนคืออาเดซอนครับจากบราซิลนะครับไควอลเกอร์จอห์นสโตนรูเบนดีอาส เจ้ากันเซโลนะครับส่วนคู่กองกลางเป็นอิคายกุโดกันโรดี้เฟรนาดินโยเรยันมาเลสแจ็คกิลิสแล้วก็ สามประสานอีกคนหนึ่งคือเฟรานโตเลสที่จะลงสู่สนามโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดากับสำหรับแมนซิตี้ก็มาเต็มสูบถึงแม้ว่าจะขาดเควินบอยแต่ก็มีนักเตะคนอื่นที่สามารถทดแทนได้นะครับ เรามาดูทีเด็ดไม้ตายวันนี้นะครับถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ ที่ทั้งสองทีมมาเจอกันแต่น่าเสียดายคือทั้งสองทีมมีสภาพความฟิตของนักเตะส่วนใหญ่ที่เพิ่งกลับมาจากทีมชาติและยังไม่ผ่านสภาพร่างกายนะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นถือว่าก็ต้องใช้ rotation ไปก่อนนะครับจากที่มุมมองผมมองว่า แมนซิตี้ไม่ full team เช่นกันส่วนสเปอร์ก็ต้องรอเช็คว่าถ้าไม่มีเคนจะมีตัวยิงไหมแต่ความหวังก็อยู่ที่ว่าซองฮึงมินนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับการที่แมนซิตี้ไปเยือนทีมไวท์ฮาเลนของทีมสเปอร์เนี่ยถือว่า อาการหนักพอสมควรครับซึ่งคู่นี้ครับโค้ชเตี้ยอยู่ให้ที่ว่าคู่นี้นะครับใครต่อใครลองนะครับคู่นี้ถ้าใครต่อลองไปเลยนะครับ ลองได้แมนซิตี้ต่อมาลองสเปอร์ได้สเปอร์ไม่ผิดหวังนะครับ คู่นี้น่าจะแบ่งกันที่เขาเรียกว่า คนละครึ่งจ้าไปทีมละ1แต้ม ไม้เด็ดคู่นี้โค้ชเตี้ยให้ทีมสเปอร์ครับลองได้นะครับเป็นวิจารณญาณของโค้ชเตี้ยที่มาวิเคราะห์แล้วว่าสเปอร์เจอแล้วจิ้มสเปอร์ลองได้ไม่ผิดหวังนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับอย่างที่คุณเตี้ยบอกครับช่องเรามี3ช่องทางให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Master 10 FC นะครับ อย่าลืมนะครับไม้ตายทีเด็ดของโค้ชเตี้ยฟันธงฟันทิ้งไม้ตายทีเด็ดทีมสเปอร์มาแน่นอนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม